Move that body. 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 Move that body.
ARNN Family ครับ ตอนนี้อยู่ในงานปีวัดกุยบุรีนะครับ เขามีตอกเส้นด้วยก็เลยพาแฟนกับแม่ยาย มาตอกเส้นนะครับ ซึ่งการตอกเส้นน่ะมันช่วยทำให้ พวกกล้ามเนื้อพวก เส้นเอ็นต่างๆนะครับ เข้าที่เข้าทางคนบางคนมีอาการปวดเมื่อยนะครับ ปวดเมื่อยมากๆมันก็จะมีพวก ไหล่ติดสะบักจมอย่างผมเนี่ยจะเป็นนิ้วเนี่ย นิ้วล็อกนะครับ เขาก็รักษาได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ
Move that body. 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 Move that body.
วันนี้ไม่ร้องไอ้งวดนี้ไม่ร้องแล้วรู้แล้วอ่ะ
ทำ
ที่ร้องใหญ่เลย
การตอกเส้นนะครับ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ได้รับสืบทอดกันมานะครับ ต่อไปที่บริเวณกล้ามเนื้อหรือว่าเส้นเอ็นที่เรามีปัญหานะ บางคนเนี่ยมีอาการพวกนิ้วล็อกอะไรก็สามารถที่จะรักษาโดยแบบนี้ได้ด้วย ซึ่ง ตอนนี้นะครับ ผมก็เพิ่งจะ ได้นวดที่มือเพราะมีอาการนิ้วล็อก โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นทั่วๆไปอาจจะต้องผ่าตัดเขาก็ไม่ต้องผ่าตัดนะครับ สามารถจะใช้แบบนี้ได้ถ้าใครสนใจก็ลองมาดูนะครับ
I've been staring at the moon.
Staring at the moon. Staring at the moon. Staring at the moon.